อย่างเจ้า
กะหรี่ปั๊บคำเดียว
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ชิ้นละ10 บาท มันมี5ไส้สับปะรดเผือกถั่ว
อ่า
อย่างละ2ชิ้น
อ๋อหมูหยองพริกเผา ชิ้นใหญ่มาก พึ่งคองมากกว่า
กะหรี่ปั๊บ2คำไม่ใช่ครึ่งคำ
ใช่
อันนี้คือไส้อะไรนะ
หมูหยองพริกเผา ใจไม่หายเลย
โอ้โห จะลงจะรู้ยังเนี่ย
อร่อยถือว่าอร่อยเนอะ มันไม่ใช่คำเดียวที่ตามที่เขาบอกนะมันต้องสองคำสิแค่คำเดียวมันต้องชิ้นเท่านี้
ชิ้นเท่านี้คือแค่ไหน
นี่ไงคำนี้ก้อยเนี่ย
อันนี้คือชิ้นที่เท่าไหร่ชิ้นเท่าฝ่ามือ
ชิ้นเท่าฝ่ามือมันต้องสองคำ
เออ
สลับ รสแรกเนี่ยอร่อย
ถาม โอ้กว่าจะได้คำตอบเออรสแรกคือรส
มีพริกเผาหมูหยอง
พริกเผาเหรอ
พริกเผาหมูหยอง
ตกลงพริกเผาหรือพริกเผา
พริกเผาหมูหยอง
เออ
ต่อไปก็รสไก่มันชิ้นใหญ่จริงมันไม่ใช่คำเดียววะเนี่ย
ติดใจคำว่ากะหรี่ปั๊บคำเดียวใช่ไหม รู้สึกว่ามีการันตีโดยอะไรนะ
OTOP โดยถนัดศรีชวนชิมลุงถนัดศรีมาการันตี
เหมือน เออ แต่ลุงหนาสีขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่
เอาไม่รู้ไม่ได้ตามข่าวอันนี้รสไก่
งับ
ร้านครึ่งคำ
ไม่ครึ่งคำสองคำ
อันนี้เป็นรสไก่
เป็นไงบ้าง
เป็นรสชาติที่คุ้นปากอะเหมือนกับ
เป็นรสชาติปกติที่แล้วเป็นไงไก่มันมีความเขาจะมีกะหรี่ไหม
ปกติ มีกลิ่นกะหรี่อยู่ประมาณหนึ่ง
ถ้าเทียบกับรสหมูหยองพริกเผา
ถ้าเทียบกับหมูหยองอะหมูหยองตัวพริกเผามันแบบ
มันจะเข้มข้นกว่าไหม ยังไง
มันขึ้นอะ
ขึ้น
คือ
ขึ้นอะไรขึ้นชั้นสองเหรอ
ขึ้นไปถึงรสชาติที่แท้จริงของมัน
อ๋อ อันนี้คือ เริ่มหกแล้วเธอแล้วครับ
ส่วนนี้คือสับปะรด
เอาชิมเลยกัดกะหรี่ปั๊บสองคำตกลงเป็นสองคำดีกว่าคำเดียวมั้ง มันเป็นยังไง
ไส้คือ
ไส้เยอะนะเนี่ย
ไส้หนามากเหมือนกินชีสเค้กเหรอ
ชีสเค้ก ไม่ใช่เค้ก
เออเหมือนกินชีสเค้ก
รู้สึกว่าตอนนี้มีสับปะรดนี่เป็นอาหารหวานนะ
นี่เป็นรสหวาน
โอเคแล้วเป็นไงสะใจเลยไหม
โอ้ my god
เป็นไง
หวานสะใจนี่คือเผือก
มีเผือก
เอ้ยถั่ว
ถั่วนะ
นี่เนี่ยถั่ว
โอเคอ่ะงับสองคำ เป็นไง อัดแน่นไหม
ไส้อัดแน่นมากอันนี้มีความหวานเหมือนกับเรากินขนมไส้ถั่วปะ อันนี้ก็อร่อยประมาณหนึ่งต่อไปเผือก
อันนี้สุดท้ายใช่ไหม
ใช่อันสุดท้ายสังเกตไหมเมื่อกี้ถั่วอันมันเริ่มทำไมนี้อันน้อยเลย
เผือก
ขนาดเล็กจัง
อ๋อไม่หรอกบางทีมันอยู่ที่การอะไรนะ
การ ปั้นเหรอ
การปั้นเพราะมันเป็น handmade homemade โอ้แต่นี่ก็สวยดีอยู่นะ
ใช่อันนี้คือ เผือก
เผือก เฮ้ยทำไมอันนี้ทำหน้าแบบว่าเหมือนชื่นชอบมากกว่าถั่วเหรอ
สีเผือก นี่ความเห็นส่วนตัวนะรู้สึกว่ารสเผือกอ่ะมันอร่อยรองจากสับปะรด
ถ้าพูดถึงเนี่ย อาหารแบบกินเล่นนะก็มีสับปะรดเผือกถั่วใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นอาหารค่อนข้างหวานนี่
ใช่กินได้
สามตัวนี้อันไหน the best สับปะรดเผือกถั่ว
ก็คือเผือก
เผือกเหรอ
คือ number one ของนี้แหละ
โอ้ แล้วทำไมอ่ะ
หวานแบบยังไงอ่ะมันไม่ได้หวานแบบโดดเหมือนสับปะรดไง
อืม
อันนี้มันหวานแบบเหมือนเรากินขนมปังพวกขนมปังไส้เผือกอ่ะ
อืม อ๋อลองมา
ต่อมาคือสับปะรดถั่ว
แล้วถ้าเป็นของคาว
เอาหมูหยองพริกเผาก่อน
เพราะอะไรเข้มข้น
ไส้อย่างแบบเยอะเลยอ่ะช่วยอีกรอบนึง
อืม นี่คือ
เนี่ยไส้อย่างอร่อยเลยส่วนรสไก่ก็เรากินแบบทั่วๆไปอ่ะ
ใช่ไหม
ถ้ามันขายทั่วๆไปร้านนี้คือปั๊ม
ปตท
ดูปตทแต่มันตรงนั้น
สาขาไหนก็สระบุรีเลี้ยวขวาแล้วก็ผ่านโรบินสัน
ดูติดกับปั๊มดูติดกับปั๊มเชลเนี่ย
อยู่ติดกับปั๊มเชล
ชื่อร้านว่ากะหรี่ปั๊บคำเดียว
ไหน
เนี่ย
อ๋อกะหรี่ปั๊บคำเดียวแต่จริงๆแล้วเรากินสองคำ
ใช่การตีโดย หม่อมถนัดศรี
ซึ่ง
ท่านไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
และเป็นสินค้า OTOP ด้วยนะคะ
ชี้ทางนู้นนี่นู่นทางนู้น
หนวดร้านโน้นนะจ๊ะ
ไหนชี้ที่ ชี้มันโดน
A few moments later.
แล้วมันก็จะบอกว่า ถ้าสั่งตัวพริกเผามา
เอา
กินตัวหมูหยองพริกเผาก่อน
ไป
แล้วก็กินสับปะรดตาม
เอาไว้ใกล้ๆกันหน่อย
เนี่ย
ก็คือกินไอตัว
กินอันนี้ก่อน
หมูยองพริกเผาก่อน
แล้วก็มาอันนี้
เพราะว่ามันอะไรเข้มข้น
มันเข้มข้น
ทั้งสองอันเลย
ทั้งสองอันเลย
ก็คือคาวตัดหวาน
คาวสุดกับหวานสุด
เป็นการลักษณะเรียกว่า
ภาษามาสเตอร์เชฟเรียกว่า ตัดอะไรนะตัด อะไรนะตัดรสชาติเหรอ
รสชาติมันจะตัดกัน
ใช่
ก็คือถ้าคาวมากๆคาวเข้มข้นก็จะมาเจอหวานเข้มข้น
นั่นแหละ มันจะทำให้รู้สึกว่าโอ้กินกะหรี่ปั๊บแบบนี้มันอร่อยมาก
ชีวิตนี้มันเข้มข้นเหลือเกิน
เข้มข้นเข้มข้นแบบคาวกับเข้มข้นแบบหวาน มันเลิศจริงๆนะน้อง เฮ้ยครับ
ระวังเลย
เออครับกรอบเกิน
นี่คือผลงานนะครับ
ใช่ มันกรอบมากจนต้อง ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปล้างอยู่ดี ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม